การสร้างบารมีเนี่ยมันไม่ได้สร้างที่ไหนมันสร้างที่ใจของเรานี่เองนะ จิตใจที่มีความภาคเพียรมีความอดทนอดกลั้นนะจนเกิดเป็นบารมีธรรมขึ้นมานั่นเองนะในการที่จะทำความดีนะ เพราะฉะนั้นในบรรดาจิตวิญญาณในวัฏฏะสงสารเนี่ย ภพภูมิที่จะสร้างบารมีก็คือภพภูมิที่มีกายหยาบนี่เอง มนุษย์เนี่ยแหละนะ ถามว่าเทวดาพรหมนี่นะก็ปฏิบัติธรรมได้บรรลุธรรมได้ฟังธรรมบรรลุธรรมได้ แต่การบรรลุธรรมนั้นเกิดจากท่านทั้งหลายผ่านการบำเพ็ญบารมีมาจนเต็มแล้วนั่นเอง แต่ถ้าบารมียังไม่เต็มเนี่ยนะ ภพภูมิที่จะมีโอกาสสร้างบารมีก็คือภพภูมิมนุษย์นั่นเองนะต้องมีกายหยาบเพราะว่าเวลามีกายหยาบมันต้องต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง กับกิเลสในใจตัวเองกับความร้อนกับความหนาวกับความหิวกับความกระหายกับความลังเลสงสัยกับกระแสของโลกต่างๆมันต้องต่อสู้กับกิเลสในใจตัวเองนั่นเอง เราไม่ได้ไปต่อสู้กับอะไรหรอก เราต่อสู้กับข้าศึกภายในก็คือกิเลสในใจของเรานั่นเองนะ มันจึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าบารมีขึ้นมานั่นเองนะมันต้องต่อสู้นะต้องฟันฝ่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆการปฏิบัติแบบนี้นะภาคทิพย์ก็ทำได้ไม่มีกายหยาบก็ทำได้ แต่ว่าการสร้างบารมีในการชำระตนนี่คนละเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นกายหยาบมันจึงเป็นโอกาสที่สำคัญที่สุดในการสร้างบารมี ในการชำระตนนั่นเองนะ ต้องมีกายหยาบต้องต่อสู้ต้องฟันฝ่ากับทุกปัญหาอุปสรรคต่างๆเพราะว่าบารมีมันเกิดที่ใจกำลังใจของเรานั่นเองนะ เวลาเราปฏิบัติเราเกิดความร้อนความหนาวความหิวความหาย ความปวดความเมื่อยต่างๆเนี่ยทำไมเราไม่ไปนอนดูหนังฟังเพลงสบายๆนะทำไมเราต้องมาทนปวดทนเมื่อยด้วยนะ ก็ให้พิจารณาสิว่าเนี่ย ไอ้ความปวดความเมื่อยที่เราเผชิญนี่มันเป็นสิ่งเล็กน้อยมากนะ เมื่อเทียบกับความปวดความหิวความร้อนความทุกข์ทรมานในอบายภูมิเนี่ยความเป็นเปรตความเป็นอสุรกายความเป็นสัตว์นรกเนี่ย โอ้มันเทียบกันไม่ได้เลยเรื่องนี้ขี้ประติ๋วเลยเลยนะ ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างประมาทนะปล่อยใจให้ล่องเลยไปกับกระแสของโลกไปวันๆนะก็ต้องไปร้อนใจในภายหลังนะชีวิตหลังความตายต้องจมสู่อบายภูมิทุกข์กว่านี้อีกมากนั่นเองนะ แต่ถ้าเราภาคเพียรฝึกฝนตนเองเสียแต่วันนี้เนี่ยไม่ปล่อยใจให้ล่องลอยไปนะ จิตเริ่มเข้าถึงสมาธิเราได้เข้าถึงความสุขในทิฏฐธรรมด้วย แล้วถ้าเราตายด้วยจิตที่ฝึกฝนเนี่ยนะก็ไปดีไปสบายนะ นะเป็นประโยชน์ในสัมปรายภพด้วยนะ แล้วเราฝึกฝนจนสามารถชำระตนเองได้หมดจดเนี่ยเราสามารถหลุดพ้น จากวงวนแห่งวัฏสงสารได้นั่นเองนะ นะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติมันเป็นเรื่องของการ ขัดเกลาตนเองนะ ต่อสู้กับข้าศึกภายในก็คือกิเลสในใจของตนเองนั่นเอง มันจึงเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าบารมีธรรมขึ้นมา